หลังจากที่พลายงาทองปรากฏตัว และเดินสำรวจผืนป่า ในตอนเช้าได้เดินมาจากเขาเขียว เพื่อมุ่งหน้าไปทางทุ่งกวาง ในตอนเย็นของวันเดียวกัน แม่ด้วนก็ได้พาน้องเวหาเดินออกจากโป่งอาจารย์แมว มุ่งหน้ามาทางทุ่งกวางเช่นเดียวกัน จึงเป็นวันที่ตื่นเต้นที่สุด เพราะคาดไม่ถึงว่าในวันเดียวกันจะได้เจอทั้งพลายงาทองและน้องเวหา หลังจากที่แม่ด้วนพาเข้าไปในป่าและซ่อนไว้นานหลายเดือน เรื่องเล่าในผืนป่า จะพาท่านผู้ชมมาย้อนรับชมเหตุการณ์ในวันแรกที่แม่ด้วนคลอดลูก ในวันนั้น ช้างป่า3โขง สมาชิกกว่า 30 ตัวได้มารวมตัวกันที่ทุ่งกวาง เพื่อแสดงความยินดีกับแม่ด้วน และแม่ด้วนได้พาน้องเวหาเดินมาจากเขาเขียว เพื่อมาที่ทุ่งกวางให้สมาชิกโขงช้างทั้ง3โขงได้เห็นน้องเวหา แต่ในวันเดียวกันนั้นในช่วงเวลาเย็นที่แม่ด้วนพาน้องเวหาออกมาโชว์ตัว ก็ปรากฏสุนัขจิ้งจอกกำลังเฝ้ามองน้องเวหาอยู่ แม่พังหางทองวิ่งเข้าไปพร้อมกับลูกน้อย หมาจิ้งจอกได้วิ่งหลบไป ด้านหน้ามีแม่พังหางทองและลูกคอยป้องกันภัยนะครับ ส่วนด้านหลังจะสังเกตเห็นแม่พังหางดำและลูกน้อยคอยชำเลืองไปทั่วพื้นป่า เพื่อดูแลความปลอดภัยทางด้านหลัง นี่คือในวันที่แม่ด้วนคลอดนะครับ มีปรากฏการณ์มากมายที่เกิดขึ้นในวันนั้น และเป็นข่าวคึกโครมโด่งดังไปทั่วในวันที่แม่ด้วนคลอดน้องเวหานะครับ จนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ตั้งชื่อหนูน้อยเป็นชื่อเวหา นับแต่วันนั้นเป็นต้นมา แม่ด้วนก็พาน้องเวหาหลบเข้าไปในป่านะครับ เป็นเวลาร่วม 3 เดือน เคยได้ยินข่าวว่าปรากฏตัวแค่ครั้งเดียว และก็ไม่มีใครเห็นอีกเลย จนกระทั่งพลายงาทอง มาจากเขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ และก็เดินสำรวจผืนป่า ออกมาประมาณ 3-4 ครั้งแล้ว ก็ยังเงียบหายในเรื่องของข่าวของแม่ด้วนกับน้องเวหานะครับ แอดมินได้ยินเจ้าหน้าที่พูดคุยกับนักท่องเที่ยวนะครับ โดยนักท่องเที่ยวถามว่าน้องเวหาเป็นลูกใครแน่ ได้รับคำตอบว่าเป็นลูกของพายงาทอง ซึ่งตอนนั้นแอดมินก็รู้สึกว่า เป็นไปได้และเป็นไปไม่ได้ ที่ว่าเป็นไปได้เพราะแม่ด้วนในวันที่คลอดลูกนั้น มีช้างถึง3โขงมารวมตัวกัน ซึ่งไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และจะเห็นว่าในวันแรกคลอดนั้น มีทั้งแม่พังหางทองและแม่พังหางดำมาคอยปกป้องคุ้มครองภัย ซึ่งในผืนป่ามีช้างป่าคลอดลูกมากมาย ก็ไม่เคยปรากฏการณ์แบบนี้เกิดขึ้น มีเฉพาะแม่ด้วนกับน้องเวหาเท่านั้น แต่ที่ว่าอาจเป็นไปไม่ได้ก็เพราะว่าในผืนป่าก็ไม่รู้ว่าพ่อพายงาทองกับแม่ด้วนไปพอดรักกันอยู่ที่ไหนเมื่อไหร่ นะครับแอดมินก็เลย กลางๆไว้ก่อน จนกระทั่งพายงาทองปรากฏตัว แอดมินจึงนึกถึงแม่ด้วนและน้องเวหา เพราะหากปรากฏตัวในช่วงนี้ ไม่น่าจะบังเอิญเท่าไหร่นัก และแน่นอนว่าแม่ด้วนก็ได้พาน้องเวหา มา ปรากฏตัวจริงๆ และตอนนี้กำลังเดินมุ่งหน้าไปที่ ทุ่งกวาง ซึ่งตอนนี้พายงาทอง เดินอยู่บริเวณนั้น นี่คือเรื่องเล่าในผืนป่าที่ ขอบันทึกไว้ในคลิปนี้ ตอนนี้แม่ด้วนพาน้องเวหาเดินไปตามถนน จะเห็นว่าน้องเวหาแข็งแรงและน่ารักมากๆนะครับ ท่าทางสง่าผ่าเผยและองอาจ ทราบในวันแรกคลอดว่าเป็น เพศผู้นะครับ น้องเวหาจะเป็นพญาคชสารต่อจากพ่องาทองหรือไม่ รอชมกันครับ